วันนี้เรามาใช้เวลา สองถึงสาม นาทีพักไปด้วยกันนะคะ เอานิ้วหัวแม่โป้งเท้ามาชิดกันค่ะ แยกหัวเข่าออก หย่อนสะโพกลงให้ใกล้กับส้นเท้า แล้วค่อยๆเดินมือไปด้านหน้า ผ่อนหน้าอก ผ่อนหน้าผากลงที่แมทหรือว่าเตียงของเรา แล้วหายใจเข้าลึกออกยาว ผ่อนคลายตั้งแต่สะโพกขึ้นมาถึงหลังล่าง หลังกลาง หลังบน หัวไหล่ และแขน จากนั้นยกลำตัวของเรา แล้วค่อยๆสอดแขนขวาของเราไปทางด้านข้างค่ะ ผ่อนหัวไหล่และขมับลงที่เสื่อหรือเตียงค่ะ จากนั้นวาดแขนซ้ายเปิดขึ้นสู่เพดาน เปิดอกเปิดหัวไหล่ ไปต่อได้ลองเอามือไปไพล่หลัง หรือสอดลงไปลึกๆบริเวณหน้าตักของเรา บิดลำตัวเยอะๆ สายตามองไปด้านบนค่ะ จากนั้นค่อยๆปลดมือวาดแขนกลับมา ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่อยๆยืดแขนขวาออกไป แล้วสอดแขนซ้ายผ่านใต้รักแร้ไปทางด้านข้าง วางไหล่และขมับด้านซ้ายลงที่เสื่อ ผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว จากนั้นค่อยๆวาดแขนขวาขึ้นสู่เพดาน แล้วนำมือมาไพล่หลัง ใครไปต่อได้นะคะ ลองสอดมือลงไปที่หน้าตักของเรา บิดเอวเปิดอกเปิดไหล่ไปด้านหลัง สายตามองขึ้นไปด้านบนค่ะ อยู่ในท่าให้เบาสบาย หายใจอย่างเป็นธรรมชาติ ค่อยๆปลดแขนขวาชูขึ้นด้านบน แล้ววาดแขนขวาวางลงที่แมทด้านหน้า ยกลำตัว เราจะวางคางหรือวางหน้าผากลงที่เสื่อก็ได้นะคะ อยู่ในท่าชายโพสหรือว่าท่าเด็กๆ หายใจเข้าลึกออกยาว ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะคะค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา หมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง เอียงศีรษะไปทางขวา ยืดเส้นข้างลำคอ เอียงไปทางซ้าย แล้วกลับมาตรงกลาง สั้นๆง่ายๆแต่สบายมากๆเลยใช่ไหมคะ
แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นามัสเต